ตั้งนะหาเมื่อไหร่ก็หาได้แต่คนข้างตัวที่เหมาะนะหายากคนที่จะเคียงบ่าเคียงไหลรู้จักตัวตนของเรารถคันหนึงแลกกับการได้เห็นท่าแท้ของคนเป็นราคาที่รับได้